สิทธิ์ในการคุยเรื่องฐานทรัพยากรเรื่อง วิพากษ์วิจารณ์โครงการพัฒนามันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของชุมชนของคนทั่วไปอยู่แล้วมันไม่ควรที่จะเป็นเอาแว่นความมั่นคงเข้ามา
ในปัจจุบัน 3 จังหวัดชายแดนใต้มีกฎหมายความมั่นคงด้วยกัน 3 ฉบับ คือ พระราชบัญญัติกฎอัยการศึก พ.ศ. 2457 พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พ.ศ. 2551
กฎหมายพิเศษคือมันการจำกัดกรอบของการเคลื่อนไหวของคนอยู่แล้วพอเขาอ้างกฎอัยการศึกกิจกรรมทั้งหมดก็ถูกยกเลิกได้พอโครงการพัฒนามาปุ๊บถ้ามีคนออกมาต่อต้านเนี่ยมันก็มองว่าในมุมของความมั่นคงไว้มันก็ผลักให้เป็นเรื่องนั้นไปก่อน
เขาทำกันอ๋อ งั้นก็ว่ารถ
เราอาจจะโฟกัสประเด็นเรื่องโครงการพัฒนาขนาดใหญ่เป็นหลักแล้วก็โครงการพัฒนาในระดับนโยบายโดยเฉพาะโรงไฟฟ้าชีวมวลที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยอันนี้ค่อนข้างที่จะกระทบ โดยตรงทั้งวิถีชีวิตทรัพยากรและสายน้ำเป็นหลักถ้าเราดู พื้นที่ตั้งของโรงไฟฟ้าชีวมวลส่วนใหญ่เลย จะตั้งติด สายน้ำคลองหรือแม่น้ำที่ชุมชนเนี่ยใช้อุปโภคและบริโภค
การเกิดของโรงไฟฟ้าชีวมวลเริ่มผุดขึ้นจากโรงแรกที่เดินเครื่องมาแล้ว2 ปี ก็มีอีกโรงหนึ่งซึ่งตั้ง2โรงนั้นไม่ห่างกันเลยเกือบจะติดกัน โซนที่อยู่ของโรงไฟฟ้าโรงแรกก็เป็นโซนที่อยู่บนต้นน้ำของหมู่บ้านกม36กม40ซึ่งตอนนี้น้ำก็เริ่มมีปัญหาเรื่องมลพิษ
ไอ้ที่เห็นดำๆนี่คือไม่ใช่เงาเป็นสีน้ำที่แตกต่างเนี่ย
ไม่ใช่ครับเป็นน้ำ สีน้ำทุกวันนี้ ชาวบ้านใช้น้ำนี้อาบแต่ว่าต้องเอาน้ำมาพักไว้ก่อน
ครับ
เพราะว่ามันจะคันจะอะไรหลาย
สีของน้ำก็จะเป็นน้ำขุ่น
ก็กังวลเหมือนกันครับเพราะว่าเราจะต่อต้านจะอะไรบางคนก็ไม่กล้าแสดงชาวบ้านก็เหมือนกัน เขากลัว
ช่องโหว่ของโครงการโรงไฟฟ้าชีวมวลกลุ่มทุนสามารถรวบรวมที่ดินได้ที่ไหนก็สามารถสร้างที่นั่นเดิมเนี่ยมันทำแบบนี้ไม่ได้เพราะกฎหมายผังเมืองเนี่ยมันเป็นตัวกำกับควบคุมว่าอะไรทำได้หรืออะไรทำไม่ได้ในพื้นที่ไหนแต่ช่วงยุคคสช.เนี่ยคสช.ได้ใช้มาตรา 44 ยกเลิกกฎหมายผังเมืองคำถามของพวกเราก็คือว่าทั้งระบบที่จะลงมาในพื้นที่โรงไฟฟ้าชีวมวลเนี่ยกี่เมกะวัตต์กันแน่เดิมเนี่ยที่เขาจะสร้างโรงไฟฟ้าโรงเดียวขนาดใหญ่แล้วสร้างไม่ได้ชุมชนต่อต้านประชาชนคัดค้านแต่พอมันซอยย่อยเป็นโรงไฟฟ้าขนาดเล็กแต่เต็มพื้นที่เนี่ย23โรง 133.8 เมกะวัตต์ดำเนินการไปแล้ว14โรง 101.8 เมกะวัตต์แล้วก็อยู่ระหว่างการก่อสร้าง2โรง6เมกะวัตต์แล้วก็ได้รับใบอนุญาตแล้วเนี่ย7โรง26 เมกะวัตต์ช่วงยุคท้ายคสช.เนี่ยเคยประกาศรับซื้อไฟเนี่ยมัน600 เมกะวัตต์ แต่โดยรวมยังไม่ถึง400ด้วยซ้ำไปนั่นหมายความว่าอีกประมาณ200 กว่าเมกะวัตต์เนี่ยยังไม่รู้ว่าจะลงพื้นที่ไหน
ด้วยข้อกังวลเรื่องผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมทำให้กลุ่มคนรุ่นใหม่ในพื้นที่ตั้งคำถามและส่งเสียงแสดงสิทธิ์ต่อโครงการโรงไฟฟ้าที่กำลังจะเกิดขึ้น
จริงๆภัยคุกคามของชาวบ้านหรือประชาชนทั่วไปในพื้นที่ปัตตานีเนี่ยตอนนี้เนี่ยคือเราใช้ประโยชน์พึ่งพิงจากกับฐานทรัพยากรที่อยู่ในชุมชนของเราแบบเป็นวิถีชีวิตซึ่งเราไม่รู้เลยว่าฐานทรัพยากรที่เราใช้พึ่งพิงณตอนนี้ในการดำรงชีวิตหาเลี้ยงปากท้องเนี่ยจะถูกขโมยจะถูก ลิดรอนหรือจะถูกสูบไปใช้ในกิจการอื่นๆของรัฐเมื่อไหร่และอย่างไรเพราะข้อมูลในเชิงนโยบายเกี่ยวกับการพัฒนาขนาดใหญ่ที่ใช้พื้นที่ฐานทรัพยากรแบบล้างผลาญเนี่ยประชาชนแทบจะเข้าไม่ถึงข้อมูลเหล่านั้นเลยฮะแล้วก็ประชาชนจะรู้อีกทีก็ต่อเมื่อ1เวทีรับฟังความคิดเห็น2หรือไม่ก็ตอกเสาเข็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วกลุ่มนักศึกษาหรือเยาวชนหรือประชาชนที่ออกมาเคลื่อนไหวเองเนี่ยก็สุ่มเสี่ยงต่อการถูกจัดการด้วยกับกฎหมายพิเศษที่อยู่ในมือหน่วยงานความมั่นคงอย่างเช่นพรกฉุกเฉินกฎอัยการศึกต่างๆ
ก็มีการติดตามหรือว่าการคุกคามของเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งเป็นฝ่ายความมั่นคง อาจจะมา ในรูปแบบข่มขู่ อาจจะมาในรูปแบบการเยี่ยมเยือน ผู้มีอำนาจในการคุกคามโทรมาบอกว่าให้หยุดการเคลื่อนไหว
ล่าสุดฟูเองก็ถูก อารมณ์แบบถูกติดตามติดอยู่ในแบ็คลิสต์อะไรประมาณนี้เราทำกันแค่เพียงในมอแล้วก็เคลื่อนไหวเรื่องประเด็นที่ soft ที่สุดก็คือเรื่องจะนะ
แล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยคณะกรรมการสิทธิ์เองเนี่ยก็ลงพื้นที่มุนงที่ปะแตฮะ ผลปรากฏว่า คณะกรรมการสิทธิ์ลงไปเนี่ยไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้ามาให้ข้อมูลกับคณะกรรมการสิทธิ์ เพราะว่าในพื้นที่เนี่ยมันมีการเคลียร์กันแล้วมีการใช้กลไกทางปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือแม้กระทั่งนักการเมืองท้องถิ่นที่สมประโยชน์ร่วมกับกลุ่มบริษัทเนี่ย ข่มขู่คุกคามตั้งไว้ทำให้พี่น้องประชาชนหรือกลุ่มเยาวชนเองเนี่ย แค่มาให้ข้อมูลกับคณะกรรมการสิทธิ์เนี่ยก็ยังทำไม่ได้
วันนี้ ไฟเข้ามาจากพม่า เราซื้อไฟเข้ามาจาก
เพราะว่าประเด็นฐานทรัพยากรเนี่ยมันไปผูกโยงกับผลประโยชน์หรือที่เราเรียกว่าชนชั้นนำฮะซึ่งโครงการที่ใช้ประโยชน์จากฐานทรัพยากรเหล่านี้มันเป็นมูลค่าทำให้เขาไม่สบายใจกับการที่ประชาชนออกมาส่งเสียงหรือเรียกร้อง
จากการประชุมคณะกรรมการอำนวยการบริหารโครงการพัฒนาพลังงานไฟฟ้าจังหวัดชายแดนภาคใต้มีมติอนุมัติเงินจากกองทุนส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน 265 ล้านบาทไปส่งเสริมและสนับสนุนการขยายพื้นที่ปลูกพืชพลังงานเพื่อรองรับโครงการโรงไฟฟ้าในปี 2566 ถึง 2567
อาจจะเห็นได้ว่าโครงการซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยหลายโครงการเป็น เรื่องซึ่งเกี่ยวข้องกับโครงการพัฒนาขนาดใหญ่หรือมีความเชื่อมโยงกับโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ แล้วพอเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยก็ มันเป็นประเด็นที่กระทบโดยตรงกับพื้นที่ซึ่ง โดยสิทธิของคนซึ่งอยู่ในพื้นที่นะครับ ซึ่งเป็นคนซึ่ง ได้รับผลกระทบโดยตรงก็เป็นสิทธิ์ที่เขาควรที่จะได้ออกมาเคลื่อนไหว คือว่าไอ้กฎหมาย 2-3 ตัวเนี่ยมันให้ดุลยพินิจ ที่เกี่ยวข้องกับตัว เจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับซึ่งหากถูกตีความว่าประเด็นเหล่านี้เนี่ยมีส่วนที่จะ มีแนวโน้มที่จะวิพากษ์วิจารณ์รัฐนะครับอันนี้ก็อาจจะเข้าข่ายความผิดได้อันนี้มันคือปัญหาของกฎหมายเหล่านี้ซึ่ง มันอยู่ที่การให้ดุลยพินิจกับเจ้าพนักงานนะครับที่มากเกินไปนะครับ
ก็เรื่องโรงไฟฟ้าถ้าเป็นไปได้ผมไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นที่ปัตตานีเลยครับเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องของว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าเพื่อชุมชนหรือโรงไฟฟ้าของชุมชนเลยผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องอื่นมากกว่ามันเป็นเรื่องทุนมันเป็นเรื่องธุรกิจมันเป็นเรื่องของกำไรของ กลุ่มคนแค่กลุ่มเดียวมันไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนเลยครับเป็นไปได้ไม่อยากให้เกิดเพราะสุดท้ายเราต้องมาคุยเรื่องการจัดการว่าจะลดมลพิษเท่าไหร่ยังไงอะไรถ้าเป็นไปได้อยากจะให้ตัดวงจรอุบาทนี้ทิ้งซะ
ถ้าอำนาจทหารยังนำยังครองในพื้นที่นี้เนี่ยผมคิดว่า สถานการณ์มันก็อาจจะดีขึ้นถ้าเขาปรับนโยบายถ้าเขาเข้าใจมากขึ้นก็อาจจะ ลดการคุกคามการติดตามคนเคลื่อนไหวเรื่องสิ่งแวดล้อมลงได้แต่ถ้าในระยะยาวคือมันก็ต้องยกเลิกแก้กฎหมาย พิเศษที่ครอบพื้นที่นี้อยู่